สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีรถ Honda นะคะ เข้ามาใหม่เพียบเลยเดี๋ยววันนี้ขอแนะนำเสนอนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดก่อนนะคะ วันนี้เรามีตัวนี้เลยนะคะสำหรับ Honda 110 cc นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นสีใหม่ด้วยนะคะ สีขาวแดงค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากมาดูรถตัวจริงนะคะ มาได้แล้ว ตัวนี้นะคะเป็นสีขาวเบาะแดงอย่างนี้เลยค่ะ ลูกค้านะคะ ตัว U-Box เนี่ย ก็ขนาดเท่าเดิมนะคะ ขนาดก็ประมาณใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบได้นะคะ ตัวนี้เป็นสตาร์ทมือล้อแม็กนะคะ ถัดมาค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเวฟ110นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดล้อซีลวดค่ะ ก็รูปโฉมนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ดีไซน์ที่สวยงามนะคะ สวยงามมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ ตัวไฮไลท์ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะสำหรับ PCX 160i ค่ะ ตัวนี้นะคะ สีดำนะคะ ตัวนี้เป็นดำตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจอยากดูรถตัวจริงนะคะ ก็มาสอบถามรายละเอียดกันได้ที่ร้านนะจ๊ะ